สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life After นะครับตอนนี้เราอยู่กันตรงที่สี่แยกนะครับ อ่า อ่าอ่าก่อนหน้านี้ เราเดินมาจากไอ้ตรง สะพานลอยแยกตรง สุเหร่นะครับเดินมาปุ๊บเรามากินร้านในโมฮิงญาตรงนี้ตรงหัวมุมนี่แหละนะครับ อยู่บนถนนอนรธานี่แหละนะครับ ตอนนี้เราจะเดินไป Junction City อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่ตรงเส้นนี้มันจะไปทะลุตลาดสก๊อตเนอะ แล้วอย่างเราจะเดินไปเพื่อดูบรรยากาศแล้วก็ย่อยอาหารด้วยกินกินอิ่มมากเลยตอนนี้ตอนเช้าเรากินอ่าบะเยนี่หรือข้าวมันไก่ไอ้ข้าวข้าวหมกไก่แล้วมากินโมฮิงาอีกนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศเราจะไป Junction City กันนะครับไปซื้อของกันที่ห้าง แต่เราจะเดินกันไปครับได้ดูบรรยากาศข้างทางด้วยเป็นยังไงแต่ว่า เวลาถ่ายนี้อ่าแนะนำเพื่อนทุกคนนะครับดูเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจดีๆนะครับเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ อ่าผิดกฎหมายนะตอนนี้ค่อนข้างจะผิดกฎหมายแล้วแหละการถ่ายอะไรต่างๆในที่สาธารณะนะ
ได้นาบอละ
ถ้าตำรวจเขาเดินเข้ามานะครับผมก็จะเดินหนีจากเบิ้ลทันทีเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ถือกล้อง <laughs> ผมปลอดภัย <laughs> ไม่รู้จัก จริงๆแถวนี้แถวสุเหร่นะไอ้ที่เป็นตึกๆทั้งหมดเนี่ยเป็นร้านขายของหมดเลยนะ เป็นแหล่งขายของหมดเลยทุกชั้นล่างเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นแหล่งขายของทั้งหมดเลย เหมือนของถมบ้านเราอะเนอะเหมือนเขตเหมือนบ้านหม้ออะไรเออใช่ใช่ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้โซนนี้จะขายแว่นนะ พอมันขายแว่นมันก็ขายแว่นอย่างเดียวเลยนะติดติดกันหมดเลย เนี่ยสองฝั่งน่ะ เหมือนเหมือนเป็นโซนร้านแว่นกับร้านแว่นโซนร้านโทรศัพท์มันก็ขายแต่โทรศัพท์ถูกป่ะเหมือนเป็นซอยอ่ะนะ เป็นไง ตามตึกเขาจะมีเห็นป่ะเวลาส่งของเขาจะชักลอกขึ้นไป ชักลอกขึ้นไป อันนี้เป็นน่าจะเป็นมันเขียนว่า University นะเป็นสถาบันสอนอะไรสักอย่างแหละนะ แต่ก็จะเป็นตึกอยู่บนตึกอ่ะ
ติวพิเศษ
เอออาจจะติวก็ได้ อันนี้เข้าจะเข้าใกล้สถานที่ราชการหลายที่แล้วนะ เดี๋ยวเบิ้มคอยดูเรื่อง เจ้าหน้าที่หน่อย เนี่ยก็คือ เสน่ห์ของพม่านะ มันจะมีตึกเก่านะเยอะมาก ตึกเก่าๆ สมัยอังกฤษอะค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเดินนำเดินนำก่อนเผื่อมีเจ้าหน้าที่อยู่ได้บอกทัน ตู้เอทีเอ็มมีนะ แต่ว่า ไม่ค่อยมีตังค์ ตังค์ไม่มี เห็นบอกว่า เอ ที เอ็ม ตัวเนี้ย กดได้แค่แบงค์ห้าพันกับแบงค์หมื่นนะ แบงค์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 พันไม่มีแล้ว ต้องแบงค์แบงค์ใหญ่อย่างเดียว ด้านด้านหน้านี้ก็ตลาดสกอตแล้วนะ ข้างหน้านี้ตลาดสกอต หรือว่ามันชื่ออีกร้านไอชื่ออีกที่ชื่ออะไรนะโบยกอ่ะ โบยก โบยกองซามาร์เก็ต ใช่ไหม โบยกองซามาร์เก็ตด้วย แต่จริงคนไทยจะรู้จักชื่อตลาดสกอต ตำรวจหรือเปล่าไม่ใช่ ยาม ยามไม่แข่งเหมือนชุดไม่เหมือนตำรวจเลยเฮีย ตัวแล้วตกใจ โอเค เนี่ยเราเดินแบบนี้ก็ถึงละ ไม่เป็นร้านร้านขาย อะไรบับ bubble ชาเหรอ
ชา bubble tea
ชา bubble tea เฮ้ยแต่ไปดู
เครื่องดื่ม
ดู modern ดีนะ ซื้อตรงนี้เลย อิ่มอ่ะ ด้วย นี่ครับ ตลาดสกอตหรือว่าโบยกองซานมาร์เก็ต เป็นแหล่งที่คนไทยเวลามาเที่ยวกันก็จะมาที่เนี่ยมาซื้อมาซื้อพวกอ่าพวกหยกพวกอ่าอัญมณีมาซื้อกันตรงนี้เครื่องประดับ มาซื้อตรงจุดนี้แหละ
ပြောနေလူကပြောပြောနေအားတော့ပြောနေ
อ๋อ อ้าวเวียนที่ไป
อ่าแล้วก็ถึงแล้วนะ Junction ด้านข้าง Junction เนี่ยตลาดตรงเนี้ยอ่าเป็นเป็นเหมือน street food เลยนะยาวเลยนะเห็นปะเป็น street food เลยอ่ะ
Music licensing reimagined.
เดินเข้าไปดูหน่อยดิเป็นไงไปไหนๆก็มาแล้ว จริงๆอะเมืองเมืองย่างกุ้งเป็นเมืองแห่งการค้าขายเลยนะของขายเยอะมาก เป็น street food เลยอ่ะ ตอนนี้เราแวะกินอะไรไม่ได้เลยอิ่มมากเลย อิ่มเฮ้ยแต่มันมีน้ำอ้อยนะ น้ำอ้อย
Artlist dot I O.
อะโวคาโดก็มีเอาปะ เดี๋ยวเดินดูสุดก่อน เดินดูกัน จริงๆทุกซอยอ่ะแถวสุเหร่เมืองย่างกุ้งแถวต้องจะบอกว่าแถบสุเหร่นะ เป็นร้านค้าหมดทุกซอยเลยนะ
เป็นแหล่ง
เป็นแหล่งแหล่งแบบค้าขายแบบดีมากๆอ่ะ
Music licensing reimagined.
ทำให้รู้ว่าบางจริงจริงๆนะ ค่าแรงที่เขาที่ค่อนข้างถูก อะไรต่างๆที่ค่อนข้างแย่เศรษฐกิจแต่ว่าการจับจ่ายใช้สอยการซื้อของการไปกินอาหารที่แบบค่อนข้างมีราคาก็เยอะนะ ทำให้ให้รู้ว่าคนระดับคนกลางในเมืองย่างกุ้งก็ค่อนข้างเยอะคนระดับกลางนะ ถ้าคนแบบใช้แรงงานมากินพวกนี้ไม่ได้ครับเพราะว่า อาหารมื้อหนึ่งค่าแรงหมดแล้ววันหนึ่ง อาจจะไม่พอด้วยซ้ำถูกปะ
Artlist dot I O.
แต่ตรงนี้เป็นวัดฮินดูวัดอินเดีย วัดอินเดียเห็นปะ แถบเนี้ยคน อาจจะมีสุเหร่าของอิสลามแล้วก็วัดของฮินดูเยอะมากนะแถบเนี้ยคนแขกเยอะทั้งแขกฮินดูแขกอิสลามด้วย แต่ปิดอยู่ จะเห็นไหมนะแบบผังเมืองของอังกฤษเห็นไหมเดินทะลุอ่ะมันจะตัดถนนกันตลอดคือทุกซอยอ่ะเชื่อมหากันหมดถูกป่ะ
เป็นบล็อก
เออเชื่อมหากันหมดเลย อ่าตรงนี้ไม่มีอะไรละนะครับก็ มันมันเหมือนกับสุดไอ้นี่เลยนะ สุด junction ก็หมดตรงนี้เลย <laughs> ไอ้ที่ขาวอ่ะเดี๋ยวว่า ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีของแล้วขายละ แต่ผมว่ากลางคืนตอนเย็นน่าจะเยอะเห็นป่ะมันมีร้านร้านอยู่เห็นป่ะ มันน่าจะรอเย็นๆกว่านี้
ติดอยู่
เพราะตรงนี้ของเรามันมันเวลาก็ บ่ายสองโมงเอง เพิ่งจะบ่ายสองนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดู junction กันไปไปที่ห้าง junction มะพร้าวมะพร้าวเรากินกันเป็นลูกๆนะสดแน่นอนดู ปอกแบบเป็นลูกสดๆให้เห็น
อย่างเงี้ยแบบ
ဟိုမှာကော်ဖီဝယ်တော့လို့ရတယ်။မုန့်တွေဝယ်သွားတယ်ကော်ဖီတွေမုန့်တွေထိုင်ကြတယ်နေရာကြီးထိုင်ကြတယ်။
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันจะเขียน New Boyok Market นะเห็นปะ
ตัวนี้เป็นตัวตลาด
ตลาดสกอตใหม่ก็เป็นห้าง junction อ่ะนะใช่ปะ
มันจะเปิดมันจะเปิดว่ามัน หา อ่าโควิดครับ
เออ แต่ว่าเสน่ห์ผมว่าสู้ตรงนู้นไม่ได้ตรงนั้นจะเป็นมันเป็นตึกเก่าๆเลยนะ มันเป็นผมว่าเป็นไอ้ด้วยบรรยากาศอะความขลังอะโบยอกเก่าโอเคที่สุดละ นี่อันนี้เป็นร้าน น้ำอ้อย ถ้าเราไปเดินถ่ายมันให้เราถ่ายไหมวะข้างในในห้าง junction ปกติมันไม่ค่อยถ่ายนะถ้าเป็นกล้องแบบนี้เนอะ ผมว่าอันตรายก็เราถ่ายแค่ข้างหน้าแหละ อ่า ตรงนู้นก็เป็นไอ้ไม้สะพานลอยเชื่อมนะเชื่อมจาก Junction City ไปโบยอก โบยอกหรือว่า ตลาดสกอตนั่นแหละโบยอก รถเข้าออกเยอะมาก ข้างในเป็นลานจอดรถอย่างดีเลยนะ เป็นลานจอดรถใต้ดิน นะครับ นะครับด้านหน้าเราก็จะมีบทบทคิด เก่าๆเลยนะคิดเก่าตอนนั้นเราเคยมาทำคลิปทีงานนี้เข้าไปเราเข้าไปข้างในไม่ได้เราเดินดูรอบนอกได้เป็นสวยงามมากนะเป็นโบสถ์เก่า โอเค ตอนนี้เราถึงละ Junction City หรือว่า New Bogyoke Market เห็นไหมมีป้ายอยู่ New Bogyoke Market ไอ Old Bogyoke ก็อยู่ฝั่งนู้นคือตลาดสกอตอ่ะคือ Old Bogyoke ไป อ่าตอนนั้นมันจะเห็นชัดไหมไอ้โบสถ์คริสต์จะเห็นชัดป่ะหรือก็เห็นอยู่ใช่ป่ะเออไม่ไม่ค่อยชัดนะ โอเค เดี๋ยว ผมว่าอ่าการการพามาเดินชมนะครับข้างทางอยากข้างข้างทางระหว่างที่เราเดินมาไอ้จากตรงแยกไอ้ถนนนรธาเนอะมาตามาที่ Junction City เนี่ยก็เราก็เห็นบรรยากาศการใช้ชีวิตของชาวพม่าเลยนะเป็นไงแล้วก็เรามาดูสตรีทฟู้ดข้างๆไอ้ Junction ด้วยนะครับ ก็เข้าไปข้างในเราคงใช้กล้องถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเราขอจบคลิป
ลองดูก่อนไหมล่ะ
ฮะ เพราะว่าไม่ต้องละ เออเอาแค่นี้แหละ เราก็จบคลิปตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าในห้างมันก็ไม่มีอะไรก็ทั่วๆไปนะโอเคโอเคโอเคแล้วก็ขอจบคลิปในการพาเดินนะครับจากไอ้ตรงอ่า ตรงนั้นแยกไอ้ตรงแยกแยกแถวแถว Junction ที่เราเดินมานั่นแหละตรงนั้นอ่ะมาที่ Junction City นะโอเคงั้นขอจบคลิปตอนนี้ครับสวัสดีครับผมไป
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and